ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
ส่องภาพทหารราบโหดจัดค่ะบุกเข้าตีตอนกลางคืนขนโดรนไทยติดตาเทพปืนใหญ่ล็อกเป้าสุดแม่นค่ะ ส่องภาพทหารราบพลร9ค่ะโหดจัดฝึกดุบุกเข้าตีตอนกลางคืนขนโดรนไทยติดตาเทพใช้ในการเฝ้าตรวจสนามรบค้นหาพิสูจน์ทราบเป้าหมายในเวลากลางคืนจัดปืนใหญ่ล็อกเป้าสุดแม่นค่ะ ก่อนไปรับชมข่าวค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ค่ะที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอไว้ด้วยนะซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะสรุปประเด็นข่าวในรอบวันของทาง The Critics ค่ะที่เราได้นำเสนอในวันนั้นนะคะในช่องทางเหล่านี้นะไปติดตามกันเยอะๆค่ะจากกรณีเมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมาค่ะทางเพจข่าวทหารได้โพสต์ข้อความถึงกรณีที่ทหารพลร9ได้ซักซ้อมตรวจความพร้อมรบเสริมแกร่งความมั่นคงชาติโดยพันเอกพันศักดิ์เพรียวพานิชค่ะผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 29 กองพลทหารราบที่ 9 ในฐานะผู้บังคับการกรมทหารราบเฉพาะกิจที่ 29 เป็นประธานในการซักซ้อมตรวจสภาพความพร้อมรบของการฝึกเป็นหน่วยกรมรอผสมค่ะประจำปี 2568 ณ สนามบินกองพลทหารราบที่ 9 โดยมีการนำกำลังพลพร้อมยุทโธปกรณ์และยานพาหนะเข้าร่วมการซักซ้อมอย่างพร้อมเพรียงค่ะเพื่อแสดงศักยภาพและความพร้อมในทุกด้านทั้งกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์การเคลื่อนย้ายและระบบการสื่อสารในวันเดียวกันค่ะพันเอกพนศักดิ์ค่ะยังได้นำคณะนายทหารฝ่ายอำนวยการดำเนินการฝึกแสวงข้อตกลงใจทางทหารขั้นตอนที่ 2 วิเคราะห์หนทางปฏิบัติของการฝึกกรมรอผสมประจำปี 2568 ณ กองบังคับการยุทธการส่วนหน้ากรมรชก 29 พร้อมทั้งให้คำแนะนำในการพัฒนาแผนปฏิบัติการให้มีความสอดคล้องและประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อให้การดำเนินการกลยุทธ์นะเป็นไปอย่างราบรื่นสามารถเอาชนะฝ่ายตรงข้ามลดความสูญเสียและปฏิบัติการรบได้อย่างต่อเนื่องต่อมาค่ะได้มีการนำฝ่ายอำนวยการและผู้บังคับหน่วยประกอบกำลังทำการฝึกซักซ้อมบนภูมิประเทศจำลองค่ะสำหรับการฝึกกรมรอผสมประจำปี 2568 ค่ะโดยมุ่งเน้นการฝึกตามลำดับขั้นตอนการปฏิบัติงานตามแผนกลยุทธ์และการส่งกำลังบำรุงเพื่อให้ทุกภาคส่วนมีความเข้าใจที่ตรงกันและสามารถปฏิบัติงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพตามขีดความสามารถของกองพลทหารราบที่ 9 สำหรับการฝึกเป็นหน่วยกรมรอผสมในครั้งนี้ค่ะถือเป็นส่วนหนึ่งนะของการฝึกตามวงรอบประจำปีของกองทัพบกโดยใช้พื้นที่ฝึกของกองพลทหารราบที่ 9 อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีค่ะซึ่งการฝึกนี้ไม่เพียงแต่เป็นการพัฒนาขีดความสามารถและศักยภาพของกำลังพลเท่านั้นค่ะแต่ยังเป็นการเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจตามแผนเผชิญเหตุเพื่อรองรับแนวทางการใช้กำลังของกองทัพบกกรมทหารราบที่ 29 กองพลทหารราบที่ 9 ในฐานะหน่วยที่มีความพร้อมปฏิบัติภารกิจในทุกมิติจะยังคงมุ่งมั่นในการรักษาความมั่นคงของประเทศและสร้างความสงบสุขให้กับประชาชนต่อไปเมื่อได้รับคำสั่งค่ะและล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 24 เมษายน 2568 เพจข่าวทหารได้รายงานความคืบหน้าพลร.9 เตรียมพร้อมรับมือภัยคุกคามทุกรูปแบบค่ะโดยพลตรีอัษฎาวุธปัญญารชุนค่ะผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 9 ได้เดินทางตรวจเยี่ยมการฝึกเป็นหน่วยกรมทหารราบผสมประจำปี 2568 โดยได้เยี่ยมเครื่องมือค้นหาเป้าหมายในเวลากลางคืนด้วยมินิ UAV ของกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 19 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 9 ที่ใช้ในการเฝ้าตรวจสนามรบค้นหาพิสูจน์ทราบเป้าหมายในเวลากลางคืนและได้กรุณาแนะนำแนวทางในการใช้อากาศยานไร้คนขับค่ะซึ่งเป็นงานวิจัยของกองพลทหารราบที่ 9 ค่ะให้สอดคล้องกับแนวทางการใช้อากาศยานไร้คนขับของกองทัพบกเพื่อให้สามารถสนับสนุนหน่วยดำเนินกลยุทธ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดในการฝึกค่ะทั้งนี้ยังได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมการดำเนินกลยุทธ์ของกองพันทหารราบในการเข้าตีในเวลากลางคืนพร้อมทั้งได้ให้คำแนะนำแก่ผู้บังคับหน่วยในระดับกองร้อยในการควบคุมบังคับบัญชาหน่วยของตนเองและใช้เครื่องมือที่มีอยู่ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการปฏิบัติภารกิจค่ะ
คุณอยู่กับดรมาริกานะคะ นี่คือตัวแม่ของสบู่แดง ตัวนี้นะคะคือดรมาริกาเซรั่ม Soap Skin Whitening ตัวนี้นะคะผสานกันกับสารสกัดจากหัวไชเท้าว่านหางจระเข้แล้วก็น้ำดอกกุหลาบและวิตามินอ e, อัลฟาอาบูติน แล้วก็วิตามินซีและผสานกันกับน้ำแร่ธรรมชาติจากฝรั่งเศส ตัวนี้เลิศมาก ๆ ทุกคนบอกได้เลยว่า หน้าสว่างกระจ่างใส ใคร ๆ ก็ใช้กันเวลานี้ ถ้าเหิดหน้าดำมาตัวนี้เลยค่ะ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ เราส่งของวันต่อวันค่ะ
ดรมาริกาเซรั่ม Soap Skin Whitening สบู่ทำความสะอาดผิวหน้าและผิวกาย พิเศษตอนนี้ซื้อ 1 ก้อน แถมฟรีอีก 1 ก้อน จ่ายเพียง 289 บาทเท่านั้นค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ